เฮ้ยกูติดมันมีหินบังเนี่ย มันมีหินบังอยู่ว้าว แล้วไงต่อครับโอ้ยเฮียอะไร เฮ้ยมึงสแกนติดหน้าใครมึงสแกนติดหน้าใคร มึงสแกนติดหน้าใคร มึงสแกนติดหน้าใคร โอ้ยเชี่ยอะไรอะ และตรงนี้นะครับก็เป็น ประติมากรรมของชนเผ่าพื้นเมืองโบราณนะครับที่เขานั้นอยู่ตั้งแต่ในยุคเมโสโปเตเมียนะฮะและอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาทิ้งไว้นะครับใน ตู้โทรศัพท์สาธารณะนะฮะเพื่อเป็น ภาพเล่าเรื่องว่าครั้งหนึ่งนั้นเขาเคยใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะและเรา จะไปดู ที่ต่อไปกันนะครับว่าเขายังทิ้งร่องรอยอะไรไว้ให้กับคนยุคใหม่หรือเปล่าปะตอนนี้เราก็ได้เดินทางมา ตามเข้าป่าข้างทางนะครับตอนนี้เราได้เจอกับลำธารแล้ว ตอนนี้เราได้เจอกับแม่น้ำนะซึ่งแม่น้ำตรงนี้นะครับคือเห็นไหมครับมันไม่ผิดไปเลยนะครับที่จะมีชนเผ่านะครับอาศัยอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำนะครับเพราะว่าแหล่งน้ำเนี่ยถ้าว่ากันตามตรงแล้วครับคือคนเราเนี่ยเอาวิธีที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำมาจากสัตว์นะครับเพราะว่าส่วนมากนะครับเขาจะสามารถ หา หาเรียกว่าหาอาหารหรือหาสิ่งมีชีวิตเพื่อเอามาเป็นอาหารเนี่ย ใกล้กับแหล่งน้ำเขาก็เลยมีการอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับอันนี้ผมอาจจะพูด มั่วหน่อยนะครับคือข้อมูล อาจจะ เอ้ยแต่ตอนนี้อยู่ไหนนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนว่าเราอาจจะต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ ชิดริมน้ำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ และผมว่าตอนนี้เสียงมันค่อนข้างน่ากลัวผมจึงขอลดเสียงมันให้เบาลงสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะตอนนี้เราได้เดินอยู่ในป่าตอนนี้อันนี้ที่ทุกคนดูอยู่เป็นเกม Son of the Forest นะครับตอนนี้ผมกำลังไปตามหาชนเผ่าอยู่นะครับอ่าแล้วตอนนี้เราก็เดินมาตามแหล่งน้ำเรื่อยๆนะตอนนี้เรา อุ้ยเหมือนว่าเราจะเจอกับขอนไม้แต่ว่าเราไปไม่ได้นะครับตอนนี้เรามาถึงไกลจากจุด ตู้โทรศัพท์น่าจะประมาณหนึ่งแล้วตอนนี้เสียงแม่น้ำได้หายไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นเพราะ เขาลืออ้อมเขาใส่มาแล้วครับเขาไม่ได้ใส่มาแล้วโอ้ย และตอนนี้ผมอยู่ในป่า วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอเสือตัวหนึ่ง ฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะไปไหน ฉันจึงตอบว่าไปไม่ไกล ไปจนกว่า ไกลที่ฉันเคยไป โอ้โห โอ้โห ถ้าเราเหนื่อยล้า จงเดินเข้าป่า ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเอ้ยมีใครได้ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับมีใครอยู่ในป่าไหมเนี่ยคือผมต้องหาเหมือนต้องหาต้นไม้ทุกคนครับ ทุกคนครับ ไม่มีใครอยู่ในป่าแถวนี้เลยเหรอเออไม่มีดีแล้วถูกปะ โอ้ยโยกเยกเอ่ย เฮ้ยใครทำอะไรกันในนี้เปล่าเฮ้ยอืม เฮ้ย ทำอะไรกันมีบางอย่างในรถอะไรอะอะไรอะแต่ถอดหูฟังก่อนนะ อะไรอะ ขวานขวานซิ่งไงขวานโยกซ้ายขวาเอ้ยเผลอทิ้งโทษทีมาดิคือตอนนี้ถามว่ากลัวไหมเอางี้ดีกว่ามีขวานนะเว้ย มีขวานนะเว้ย คิดว่ากลัวปะ คิดว่ากลัวปะ ต้นไม้ต้นนี้เหรอ ต้นนี้ปะ ต้นไหนอะ ต้นไม้ต้นไหนวะเนี่ย โอ้ยเชี่ยต้นไหนอะ เจออะไรนะ เจออะไรไม่รู้ครับ ต้น เอ็น เอ ริมน้ำ ได้เลยต้น เอ็น เอ็ม ริมน้ำต้นนี้ ต้นนี้เอ้า ต้นไหนวะเนี่ย เอ้า เฮ้ย นี่มีเห็ดมัตสึตาเกะและเห็ดชินซาเกะ โอ้โหตรงนี้คือ เขาปลูกเห็ดกินกันด้วยนะครับหมู่บ้านนี้โอ้โหต้องเดินไปไหนวะเนี่ยอ่ะน่าจะเดินมาผิดฝั่งนะครับไป เราเดินกลับไปก่อน ต้นนี้ต้นนี้ปะ ต้นไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ผมเดินลงน้ำไม่ใช่ครับทุกคนไม่มีอะไรครับ เดินลงน้ำไม่ใช่ นี่ปะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้อันนี้ต้นอะไรอ่ะ อันนี้ต้นอะไรอ่ะถ้าคุณถามเพื่อนเขาจะตอบว่าต้นไม้แต่ถ้าคุณถามผมผมก็บอกว่าต้นไม้เหมือนกันนะครับ นี่ปะ ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเรื่อยอ่ะไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆเลย ชิว โอ้ยต้นนี้ต้นนี้เจอละมา โอ้แล้วมาตัดไม้ทำลายป่าอีกนะครับ โอเค โอเค มาดิ ปีศาจหมาป่า เดี๋ยวรู้ว่าใครของจริง เฮ้ยมาดิมาดิมากูไปตามเสียงด้วยมา มา อือหือ มามามา มา ไหนห้อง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  ห้องห้องไหน โอ้ยน้อง ช่วยสุนัขดิช่วยดิวะ เรามีเพื่อนละ อุ้ยน้องได้ตามเหรอ โหน้องตัวแข็งเฮ้ย น้องโอ้ยเห็นทำหมาหมาบ้านเห่าเลยหมาที่บ้านเห่าเลยหมาที่บ้านโคโคโคเลยจบแล้วโทษทีโทษที โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวน้องมึงไปไหนน้อง อ๋อน้องอยู่นี้ โอเค ตามตามต้องตามน้องไปครับตามน้องไป น้องดูหลังให้ดูคนละทางดูคนละทางนะ ดูคนละทางเดี๋ยวดูหลังให้ ว่าไง ว่าไง อ๋อ น้อง น้องไปไหนครับอันนี้ เฮ้ยน้องตัวแข็งแล้ว คืออะไรคือทำไม ทำไมอะ ไม่ได้น้องทางตันอย่ามามั่วดิ เราเล่นเป็นไหมเนี่ยคือเราเล่นเกมนี้เป็นเปล่าเขาไม่ได้ให้ไปทางตันคืออย่ามั่วขอร้อง อะไรคือมันไปได้ที่ไหน ไปทางอื่นทางนี้มันไปไม่ได้โอ้ มั่วจัดเลยวะไปคนเดียวได้วะเจอกัน ไม่เป็นนะเว้ย เกมหมานี่มันเล่นเกมนี้ไม่เป็นนะเว้ยเขาให้ไปทางที่มันเดินได้นี่มันมาทางไหน มั่วแล้ว โอ้ เนี่ยมัน น้องพาไปตรงที่มันเดินได้หน่อยขอลองละ หรือว่าจริงๆ จริงๆ จริงๆเองเป็นมนุษย์หมาป่า ใช่เปล่า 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 ใช่มนุษย์หมาป่าที่เขาคุยกันเปล่า หืมตอบมา ตอบมา ตอบมาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาไง เอาไง คิดว่าจะหลอกให้มาทางตันแล้วก็กินเหรอ เฮ้ย คิดว่าไม่รู้เหรอ หืม หืม เฮ้ยมองหน้ามองหน้า มองหน้า เฮ้ย คิดว่าไม่รู้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไอหมา ไอหมา บอกมาที่นี่ที่ไหนเอาดีๆ บอกมา เอาดีๆ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหหมาตดไปละ นั่นนี่ที่เป็นอุโมงค์ ไอหมามันมั่วดิทุกคน นั่นมองอะไรอะ อะไรอะ ไอหมามันมั่วดิ โอ้ย เอามันให้กด กดอะไรขึ้นมา แท่งหินชัวร์ แท่งหินจริงด้วย ระหว่างทางกลับบ้านฉันได้ยินเสียงคนตะโกนโวยวายฉันจึง หันไปมองไปยังต้นทางของเสียงนั้น ฉันเห็นกลุ่มวัยรุ่นห้าคน กำลัง รุมทุบตีชายแก่บนพื้น ฉันเคยเห็นคุณตาคนนั้นกับไม้เท้ามาก่อนที่หมู่บ้าน Inumaki ฉันได้ยินว่า พวกเขาทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องในหมู่บ้าน คุณตาร้องออกมาว่า ถ้าพวกแกจะเกลียดก็เกลียดตัวเองซะดีกว่า ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ถ้าฉันเข้าไปช่วยแล้วก็ ฉันคงเละแน่ ฉันทำได้แค่เดินไป ไม่แม้จะหันหลังกลับมา ไม่กี่อึดใจ ควันได้ พวยพุ่งออกมาจากจุดที่ฉันพบคุณตาคนนั้น เพื่อนบ้านได้บอกว่ามีคนนอกเข้ามาเผาบ้านหลังนั้น ฉันรู้สึกเป็นห่วงคุณตามากเลย ไปที่นั่นมันก็สายไปแล้ว เปลวเพลิงปกคลุมไปทั่วจนฉันไม่สามารถเข้าไปใกล้ๆได้ ต่อมามีคนบอกฉันว่าร่างที่พบในบ้านต้องเป็นคุณตาคนที่ฉันพบก่อนหน้านี้แน่ๆ นี่เป็นความผิดของฉันเอง ฉันไม่สามารถทำอะไรเพื่อหยุดได้เลย ไม่ มันเป็นความผิดของพวกเขา ที่ชาวบ้านเจ็บตัวเพราะเขาไม่ชอบคน Inumaki ฉันไม่เชื่อคนนอก ฉันจะไม่ให้อภัย พวกมัน อืมมันเป็นเรื่องทะเลาะกันเว้ยแล้วเราเอานี้ไปไหนน้อง อ่ะน้องไปไหนฮะ น้อง ไอ้น้องหมาหายไปเลยน้องหมาเอารูปปั้นนี้มานี่ไงแล้วน้องป่ามันก็แปลงร่างราวแล้วก็มากินเราตามสูตร แล้วคือต้องไปไหนอะรูปปั้นเนี้ย คือยังไม่เคยเจอแท่นที่วางรูปปั้นอ๋อนี่ไง แล้วประตูนี้ก็เปิดตามสูตร โว้วโว้เข้าไปหน่อยครับ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจออุ้ยซาดาโกะ ซาดาโกะแน่นอน ซาดาโกะแน่นอน โอเคที่แท้คือซาดาโกะนี่เอง ขาดรอก ลอกแหละใครลอกไม่ลอกอ่ะ โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยยาเอะนี่ คางใบใหญ่ดูเหมือนจะขาดท่อนซุงที่ใช้ไปเอาใช้ตี ท่อนซุง ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้ฉันเห็นแต่หมู่บ้านอันเปล่าเปลี่ยวและก้อนเมฆอันมืดมน อือหือ หลายคนที่ฉันรู้จักได้ล้มตายลงตัวฉันที่มีชีวิตอยู่และเลือดก็ไหลออกมาจากฝ่าเท้าฉันไม่หยุดฉันต้องรีบเขียนเรื่องราวนี้ก่อนจะมันจะสายไป ทุกอย่างกำลังมืดลงมืดลง สายตาฉันตอนนี้มองไม่ค่อยชัดนะแต่นั่นมันคุณมัตสึดะฆ่าสุนัขที่ฆ่าสุนัขตัวนั้นหรือเปล่า ฉันเห็นเงาบางอย่างท่ามกลางความมืดใช่คนหรือเปล่านะไม่ นั่นมัน ส่วนที่เหลือเปื้อนไปด้วยเลือด น้ำมัน น้ำมันอะไร นั่นมันคือหมา อุ๊ย อะไรอะเชือก Read all letter คุณรู้จักผู้หญิงที่ชื่อมิซุโกะไหม ฉันได้ยินเสียงของเธอ ฉันรู้ว่าคุณจะไม่เชื่อฉันหรอก แต่ทำตามที่ฉันบอก ฝังเธอ ไม่ฟัง เธอต้องเป็นคนที่คอยพังรูปปั้นจิโซน่าเธอเกลียดเพราะมันจะตาย ฉันฝังมันไว้อันหนึ่งข้างๆโคมไฟหิน อันที่เล็กที่สุด เธอจะได้หามันไม่เจอ ฉันจะบอกอีกทีว่าฝังอีกอันไว้ที่ไหน แต่ขุด มันขึ้นมาก็พอหลังจากที่คุณหาอันที่เหลือเจอ ผมรู้เลยว่าเรื่องจะเป็นยังไง คือพอเราขุดเสร็จเนี่ย มันจะมีตัวอะไรผลักเราไม่รู้แล้วก็จัดการเรา แล้วทีนี้เราก็จะโดนขุดฝังนี่ไง เพราะเราตอนนี้เราอ่านจดหมายครบแล้ว มันใกล้จบแล้ว คือผู้กำกับมาเอง ไป เมื่อกี้ผมไม่ได้ยินนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ยิน คือใครใครจะวิ่งเล่นตรงนี้เชิญเลยครับ ผมไม่ได้ยิน ผมไม่ได้ยิน ผมไม่ได้ยินจริง อากาศตรงนี้ ดีไว้ตอนคืน ไปแล้วเจอกัน อากาศดี อากาศดี อืม โอเค นี่ไงแล้วบีบบังคับให้เราต้องไปตรงนั้นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะเจอกับตัวอะไรยืนอยู่ชัวร์ แต่ว่า มันไม่ได้หลอกผมไง เพราะว่าอะไรหรือวะ เพราะว่าหันหลัง ไม่พอผมหลับตาด้วย อันนี้ อันนี้ อันนี้ถึงยัง อันนี้ขึ้นยัง ยัง ฟังเสียง อันนี้เหยียบบนหญ้าอยู่ เมื่อกี้บันไดแถวนี้นี่ หนึ่งลืมตาดูทีหนึ่ง โอเค เจอละ หลับตาด้วย มึงไม่ได้หลอกกู บอกเลย ไม่ได้หลอกกู ทางซ้าย เป็นนี้เหมือนเดินติด เหมือนเดินติด โอเค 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 เก็บพวก กูตีนะ กูตีนะ มึงมากูตีนะ แต่กูก้มหน้าอยู่นะ หืม มากูตีนะ กูไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ โคมไฟที่เล็กที่สุด โคมไฟมันอยู่แถวนี้ นี่ปะ อ๋อนี่ทางตัน โอเค มัน มันบีบ ด่านให้อยู่ ก็ถือว่าโอเคนะ อ๋อ มีแท่นให้วางตรงนี้ โคมไฟที่เล็กที่สุด อุ้ย จุดเทียน อืม อ๋อ แค่นี้เอง แค่นี้เอง โคมไฟที่เล็กที่สุด แค่นี้แหละ นี่เล็กยังวะ โคมไฟที่เล็กที่สุด ข้ามสะพานด้วย อุ้ยถังน้ำ ถังน้ำจาม อ๋อโคมไฟที่เล็กที่สุดคือมันเล็กขนาดที่เรามองไม่เห็นปะเอางี้กว่าท่อนซุงไปตีตรงนั้นก่อนนะแบบมันๆนะมาดิ อืม ไหนวะ นี่ไงโคมไฟที่เล็กที่สุดเจอแล้วโอ้ยอย่าบอกว่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมล้อเล่นผมล้อเล่นพี่พี่พี่ ผมไม่ไปแล้วตรงนั้นนะ ไม่ไปแล้ว เมื่อกี้เสียงใครวิ่งวะมึงมาดิ ชัวร์ แม่วัด แม่วัด ไม่น่าใช่แม่วัด ตีตีข้างหน้าอย่างเดียวด้วยเหรอ ดุง ดุงอ๋อนี่ไปนี่ แล้วพอตีมันจะมีอะไรหล่นมา ตามสูตร ดุง นี่ไง พุ่มกลับอะเอางี้ดีกว่านะครับ คือพุ่มกลับอะ อืม คือมันแบบแล้วเราก็จะหมุนอันนี้พอเราหมุนอันนี้เราจะได้อะไรได้ไฟแช็ก เพราะว่าถ้าไม่ได้ไฟแช็กก็ไม่ได้แล้วเราไฟแช็กไปจุดเทียน นะครับ ก็งงเหมือนกันว่าจะเอาไฟแช็กมาไว้ในบ่อน้ำทำไมถูกไหมอืมนะครับแล้วใช่ไงเฮ้ยแล้วบรรยากาศมัน เนี่ยผู้กำกับอ่ะผมผู้กำกับ แล้วเดี๋ยวระหว่างที่เราจุดเทียนอ่ะเราโดนเลยคือมันจะทำให้เราคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำให้เสร็จก่อน แต่เดี๋ยวรอเตรียมใจเลยจุดเทียนแล้วโดนเลยอืม ดูนะ ดู นะ เริ่มแล้วน้องเขาเริ่มคำรามแล้วอืม นะฮะ เดี๋ยวผมเอาพลั่วไว้ไหนวะเนี่ย ทุกคนผมเอาพลั่วไว้ไหนจำได้ปะ เอ้า เอ้า เอ้าพลั่วมาอยู่นี่ผมเจอแล้วอันที่เล็กที่สุดอันนี้ไง โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปวาง เอาอันเนี้ยไปวางแล้วโดนสู้เลยผมว่าเป็นสองฉากจบแน่เลย ถ้าเราเอาจับอันเนี้ยผมว่าเราโดนซึบเลยหรือเปล่าอ๋อยังเราไปวางโดนซึบ เมื่อกี้กล้องมันเหมือนจับอะไรได้นี่ไง นี่ไงผกกตนค คนกกปลพมจ ยตน ฮะอวตน ฮะ ยบวอ กปล ขวาดีกว่าทางถนนนะมีรถรถผ่านได้อะ <sighs> จะเข้าเล็กโดนแน่ตรงนี้แหละแม่งแม่งสุดแล้วคือแม่งสุดจริงๆแล้วตรงเนี้ยคือมันไม่มีทางที่มันจะ เราจะไปได้ไกลมากกว่านี้แล้วไม่จะแร่แร่ตอนนี้แหละ ตอนนี้เนี่ย อืมตอนนี้ป่ะตอนนี้ป่ะ เรายัง อุ้ยนี่มัน นี่มัน โอ้ยเรากลับมาทางทางออก โอ้มันต้องโดนแล้วคือตอนนี้มันทางออกแล้วคือมันมันโดนแล้วอุ้ย บ้านะ บ้านะตอนนี้ฉันกำลังติดลูปอยู่งั้นเหรอ แบบนี้ ใช่แน่ เหมือนว่าฉันกำลังติดลูปอยู่ เหมือนว่าจะไม่ โอ้ยบ้านคนโดนแหละตอนนี้ราวยัง สิครับโทรหาตำรวจโทรเลยกูโทรเรียกตำรวจเลยคือมึงโดนแน่มึงโดนแน่มึงโดนเทศบาลจับอะกูบอกเลยไอปีศาจหมามึงโดนเทศบาลจับแน่ ตำรวจจะมาถึงในไม่ อีกไม่นานนี้อันนี้คือตายแล้วคือถ้าตำรวจมาถึงเนี่ยคือตายแล้ว คืออ่ะยืนรอเนี่ยอ่ะคือยืนรอเดี๋ยวเรามาคุยกันชิวๆแล้วกันนะครับ คือ ไหนอะ คือถ้าถ้าคิดว่าเก่งก็มาเลยคือ คือถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งคุณมาเลยผมเอ้ยเฮียเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวมันจะพุ่งเข้าหาจอยมันจะพุ่งเข้าหาจอย ลีตาเลยลีตาเลยเฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยช่วยด้วยโอ้ยเฮ้ยอย่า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  อย่า อย่าพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว อย่า พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วอย่าเอาแล้ว พอแล้วพอแล้ว ซาดาโกะจริงด้วยเดี๋ยวมันจะแห่ทุกคนอย่าอย่าเชื่อว่ามันจะไปมันแห่แน่มันหันหลังกลับมาแน่มันหันหลังกลับมาแน่คือมันต้องมันต้องหลอกเราสักทีนึงก่อนอะ คือมันต้องหลอกเราแน่นอนทุกคน เป็นไรมึงเป็นไรเดี๋ยวมึง โอ้ หายตัวไปชายชาย Horror of Keiji เคจิฟูจิโอะหายตัวไปอ้าว คือแค่เนี้ย คิดว่าจะกลัว คิดว่าจะกลัวทางตำรวจได้รับการโทรเข้ามาจากฟูจิโอะด้วยโทรศัพท์ฉุกเฉินใกล้อุโมงค์เมื่อตำรวจเดินเมื่อตำรวจเดินทางมาถึงก็ไม่พบใครเลยยกเว้นกล้องที่ตกอยู่บนพื้น จากการสืบสวนพบว่านายฟูจิโอะได้อัปโหลดวิดีโอจำนวนมากลงบนเว็บไซต์ชายชายโดกาโดยใช้นามแฝงว่า Horror of Keiji หกหก เมื่อไม่นานมานี้และในวิดีโอที่ ยี่สิบห้า เขาได้กล่าวว่าเขาจะอัป โหลดอุโมงค์ที่เกี่ยวกับอุโมงค์นี้ แต่ตำรวจไม่สามารถกู้ไฟล์ได้จึงเอาละทางเขตที่รับผิดชอบมีแผนที่จะปิดตายอุโมงค์และติดกล้องวงจรปิดเพื่อป้องกันผู้บุกรุกในอนาคต อืม Recording fail โอ้ยมันมีมันมีจบแบบดีเหรอ อย่าบอกว่าเมื่อกี้ถ้าผมวิ่งมันจะไอ้นี่เหรอ ถ้าผมวิ่งมันจะรอดเหรอ นี่ไงกูกูมัวแต่ยืนไง คือกูมัวแต่ยืนไง เออตัวเกมไม่ได้น่ากลัวแต่กราฟิกที่ดูมันสมจริง ไม่สมจริงมันทำร้อน ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวดูเลยคือ มันน่าจะต้องเล่นใหม่อันเนี้ย ไม่อยากเล่นใหม่อ่ะ และนี่ก็เป็นคลิปที่ผมตัดมาจาก ไลฟ์บน Twitch นะครับ ใครอยากติดตามผมต่อก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ Twitch ไว้ให้ใน description นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแปะไว้ให้แหละ เจอกันขอบคุณมากครับไปละ